ผมจะโชว์ให้เห็นว่าภายใน 24 ชั่วโมง ผมจะสามารถทำคุกยักษ์ที่สามารถรองรับคน 100 คนได้หรือเปล่า ก่อนที่จะดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เริ่มต้นมานะครับเราก็จะมีเงินอยู่0 บาทนะครับวิธีฟาร์มตังของเรานะครับก็คือเราจะต้องไปเริ่มจับโจรก่อนนะครับเราถึงจะได้เงินจากโจรที่มาอยู่ในคุกของเรานะครับคนแรกที่ผมจะจับก็คือคนนี้นะครับจับนี่จับยัดเข้ารถไปเลย และจากนั้นเราก็บิดรถหนีมันลักพาตัวใครมานะครับและจากนั้นเราก็ไว้ที่คุกของเรา ก็คือตอนนี้ผมได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์นะครับแสดงว่ามีโจรกำลังหนีนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะต้องไล่ตามรถคันนี้นะครับเพื่อที่ผมจะต้องจับมันเข้าคุกของผมนะครับนี่นะครับและหลังจากนั้นมันก็โดนผมจับหน้าคุกของผมพอดีเลยเป็นไงไอ้พวกโจรมึงโดนกูแน่มึงโดนกูจับแน่นี่ครับผมก็จับมันมาเลยแล้วกันเข้าคุกเลยแล้วกันเอากูเอาตัวที่2ตัวที่3มาเลยเอาตัวที่4เอาเนื่องจากผมจับมามากเกินไปนะครับของในคุกผมก็เลยไม่พอนะครับสิ่งที่ผมต้องการนะครับก็คือการ์ด1คนแล้วก็เตียงเพิ่มนะครับผมก็เลย add การ์ดขึ้นมา1คนนะครับจากนั้นผมก็ต้องเพิ่มเตียงใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่าผมสามารถขายอะไรได้บ้างนะครับโอเคผมขายเลยคอมเน่าๆตัวหนึ่งนะครับแล้วก็พวกอ่างน้ำที่มันไม่จำเป็นนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขายเตียงเก่าของผมทิ้งนะครับเพื่อที่จะได้เพิ่มจาก1เตียงเป็น2เตียงนะครับแล้วผมก็จะทำอย่างนี้อีก2ห้องนะครับก็คือผมก็จะใส่เตียง2ชั้นเหมือนกันนะครับอีกห้องหนึ่งก็เหมือนกันนะครับโอเคใส่ไปเลย โอเคก็เสร็จแล้วนะครับโอเคผมขอดูก่อนนะครับว่ามีอะไรไหมไม่มีแล้วนะครับก็คือตอนนี้คุกผมนั้นพร้อมที่จะไปเอาโจรคนใหม่เข้ามาในคุกของผมแล้วผมก็เลยต้องมาตามหาโจรนะครับคือตอนนี้ผมกำลังมองหาไอ้ตัวที่มี wanted นะครับมันจะได้นี่เลยกูเจอแล้วคือตัวนี้มันจะได้ตังค์มากกว่าตัวปกติธรรมดานะครับผมก็เลยให้ความสำคัญกับตัวพวกนี้พิเศษนะครับแล้วกูก็จับเข้ามาเลยเฮ้ยมึงจะทำอะไรมึงจะแหกคุกเหรอเฮ้ยโจรทันใดนั้นเองนะครับเลขาของผมมันก็มาบอกว่าเฮ้ยเราต้องการการ์ดเพิ่มอีก1คนพร้อมกับเชฟที่มาทำอาหารให้เราผมก็เลยจ้างการ์ดเพิ่มขึ้นมา1คนนะครับแล้วก็เชฟอีก1คนนะครับเฮ้ยนี่มึงขุดหลุมต่อหน้าเจ้าของคุกเลยด้วยแน่นอนครับว่าผมทำอะไรไม่ได้นะครับนอกจากต้องมาอุดที่มันทำเอาไว้นะครับโอเคผมก็อุดเรียบร้อยแล้วกูจะทำอะไรต่อดีนะครับแต่ผมดูก่อนนะครับว่ามีอะไรสามารถขายได้หรือเปล่าเพราะว่าผมรู้สึกว่าตังค์ผมค่อนข้างจนนะครับผมก็เลยคิดว่าผมน่าจะขายพวกของตกแต่งนะครับซึ่งมันก็ได้เงินในระดับหนึ่งเลยนะพวกกระดาษพวกนี้นะครับซึ่งมันไม่จำเป็นต่อคนนักโทษของเราเลยนะครับเนี่ยผมขายไปหมดเลยนะครับนี่ไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกันโอเคพวกต้นไม้นี่โดนกูไปหมดนะครับโดนเอ้ยหญ้าเอ้ยปลูกคืนโอเคเรียบร้อยนะครับโอเคก็คุกของผมก็ประมาณนี้นะครับก็จะได้ตังมาอยู่604 บาทเนี่ยผมมีตังผมก็เลยคิดว่าจะเพิ่มเตียงเพิ่มนะครับผมก็เลยย้ายชักโครกมาไว้ฝั่งนี้นะเพื่อที่ผมจะสามารถวางเตียงคู่ได้อีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็น6เตียง เรียบร้อยเลยหลังจากนั้นผมก็ต้องเพิ่มชักโครกมาอีกนะครับเดี๋ยวมันไม่พอสำหรับคนแล้วผมก็ต้องเพิ่มฝักบัวเข้ามาด้วยนะครับเฮ้ยมีช่องว่างเดี๋ยวผมเพิ่มกำแพงเพิ่มขึ้นไปนะครับเดี๋ยวผมจะได้ตั้งฝักบัวเพิ่มได้อีก2อันนะครับโอ้โห ดูนะครับห้องน้ำของผมเป็นไงแค่นั้นไม่พอนะครับกูก็ต้องมาเพิ่มโต๊ะอีกนะครับและเราก็ต้องมาจ้างคนอุดหลุมเพื่อที่จะไว้การคนแหกคุกนะครับและมันก็ได้เวลาของเราแล้วที่เราจะต้องไปเอาคนเข้ามายัดคุกของเราเพิ่มนะครับเฮ้ยไอ้โจรมึงโดนกูจับไปไอ้โจรนี่โดนกูยัดเข้ารถโอเคกูได้เวลากูหนีแล้วเฮ้ยกูโจรหรือตำรวจเนี่ยฮัลโหลโอเคตอนนี้ผมก็จับคนเข้ามาในคุกของเราเรื่อยๆเลยนะครับแล้วเลขาของผมมันก็มาบอกว่าเราต้องการการ์ดเพิ่มอีกแล้วนะครับเราก็ต้องการที่ออกกำลังกายนะผมก็เลยจ้างการ์ดมานะก็เพิ่มที่ออกกำลังกายมาเลยนะครับแล้วก็เอาคนอีกหนึ่งคนนะครับมาเข้าคุกของเราเนื่องจากตอนนี้ห้องเต็มนะผมก็เลยตัดสินใจในการทำห้องเพิ่มอีกหนึ่งห้องนะครับผมก็เลยย้ายถังขยะมาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เพิ่มชักโครกของเรา2อันนะครับแล้วจากนั้นเราก็ใส่เตียง2ชั้นของเรานะครับเพิ่มอีก2อันนะครับเราก็จะได้อีกห้องหนึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่แล้วผมก็เพิ่มโต๊ะอีกหนึ่งโต๊ะแล้วก็ที่ออกกำลังกายอีกหนึ่งอันและหลังจากนั้นผมก็เลยคิดว่าผมน่าจะเพิ่มคนคุกได้อีกหนึ่งคนนะครับเอ้ยกูต้องเรียกว่านักโทษดิวะผมก็เลยงั้นรถตำรวจนะครับไปจับผู้ร้ายอีกหนึ่งท่านนะครับนี่นะครับโดนกูเรียบร้อยยัดเข้ากระโปรงรถจากนั้นกูก็ขี่หนีมาแล้วนะแล้วก็มาไว้ที่คุกของผมนะครับในระหว่างที่ผมกำลังไปจับอีกคนนะครับไอ้เลขามันก็วิ่งสับเกียร์หมามาหาผมนะครับเพื่อจะมาบอกผมว่าเราต้องการที่ใส่อาหารเพิ่มแล้วก็โทรศัพท์นะไม่รอช้านะครับเดี๋ยวนักโทษตีกันนะครับผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะต้องรีบเอาบัฟเฟ่ต์นะครับก็คือที่ใส่อาหารเพิ่มนะครับแต่เดี๋ยวนะกูไม่มีตังค์นี่หว่าเฮ้ยชิบหายแล้วไม่เป็นไรครับผมก็แค่ปล่อยนักโทษไปคนนึงนะครับแค่นี้มันก็ไม่มีอะไรแล้วไหนขอดูหน่อยเฮ้ยนี่ครับไม่มีแล้วเป็นไงนี่แหละครับวิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของผมนะครับแบบศูนย์ IQ โอ้ผมเพิ่งได้ตังค์เพิ่มเอาเรียบร้อยมี250พอดีผมก็เลยใส่ที่ใส่อาหารเพิ่มเลยนะครับนี่แล้วหลังจากนั้นผมก็ปั๊มเงินรอนะครับระหว่างที่คนนะครับกำลังกินอาหารนะครับเนี่ยเป็นไงผมหล่อป่ะแล้วหลังจากนั้นผมก็มาไล่จับโจรที่มันกำลังหนีอยู่นะครับนี่เดี๋ยวผมโอ้โหดูเดือดมากโอ้โหล้อเล่นนะครับนี่โดนกูจับเรียบร้อยแล้วตอนนี้ไอ้โจรทั้งคันนี่ก็เสร็จผมเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมเอายัดละใต้รถจากนั้นผมก็มาส่งไว้เรื่อยๆนะครับนี่ส่งไว้คนที่2นะครับแล้วก็คนที่3นะครับคนที่4เรียบร้อยเอาละครับก็เหลือคนสุดท้ายนะครับที่ผมจะไปจับแต่ทันใดนั้นเองไอ้เลขาของผมมันก็มาบอกอีกแล้วว่าโอ้เราต้องการการ์ดเพิ่มและหลังจากนั้นเราก็ต้องการเชฟที่ออกกำลังกายแล้วก็โทรศัพท์ด้วยผมก็เลย
Okay.
add เชฟเพิ่มแล้วก็การ์ดเพิ่มอีกคนนึงนะครับอย่างละคนนะครับเราก็ใส่โทรศัพท์จากนั้นก็ใส่ที่ออกกำลังกายนะครับเรียบร้อยผมก็จะไปเอาคนสุดท้ายแล้วว่าแต่เดี๋ยวนะเฮลิคอปเตอร์มันหายไปแล้วโจรมันหายไปแล้วเรื่องซวยก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะเพราะว่าโอ้โหดูขยะดิโอ้โหเต็มเลยแล้วผมต้องมาไล่เก็บขยะนะครับโอ้โหนี่นะครับโอ้โหขยะเต็มห้องนะครับผมเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วผมก็เลยจ้างคนทำความสะอาดมันมาเลยและหลังจากนั้นผมก็จะฟาร์มเงินรอไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะอัปเกรดคุกของเราจนเป็นเวลา1ชั่วโมงหลังจากผมได้ตังค์นะครับผมก็มาเพิ่มอีก2ห้องนะครับนี่ครับก็ได้เพิ่มเตียง2ชั้นอีก4เตียงนะครับก็จะรองรับเพิ่มอีก8แล้วเราก็จะเพิ่มโต๊ะอีก2โต๊ะนะครับแล้วจากนั้นผมก็เพิ่มที่ออกกำลังกายขึ้นมานะครับนี่เพิ่มอีกแล้วก็ใส่ฝักบัวเพิ่มนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปจับโจรนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับมีรถกำลังหนีอยู่พอดีนะครับผมก็เลยไล่มันเลยละกันเนี่ยเสร็จกูแน่เลยคันเนี้ยมึงโดนกูแน่ <laughs> โดนกูแน่แล้วจังหวะนี้นะครับก็คือผมไม่ได้มันนะครับกว่าจะได้ก็ไกลพอสมควรนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกูตัดไปถึงตอนนั้นเลยละกันนี่นะครับผมก็จับมันมาแล้วนะครับโอ้โหไกลบ้านพอสมควรโอ้โหดูนะครับเดี๋ยวผมจะขับรถกลับแต่ละทีโอ้ ดูเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าไกลขนาดไหนนี่นะครับโอ้โหนี่นะครับกูเร่ง speed ขนาดนี้มันยังดูไกลขนาดนี้เลยนะครับแล้วผมก็ยัดโจรเข้าคุกเลยนะครับซึ่งผมก็วนไปรับโจรทุกคนเลยนะครับและนี่ก็คือนักโทษคนสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็เลยตัดสินใจทำคุกเพิ่มนะครับเพื่อที่เราจะได้เพิ่มพื้นที่ในการใส่นักโทษของเรา ซึ่งเราก็ทำเพิ่มขึ้นมา6ห้องนะครับแล้วก็ใส่เตียง12เตียงไปหลังจากนั้นเราก็ใส่ชักโครกนะครับแล้วก็ใส่ประตูกรงขังให้เรียบร้อยแล้วผมก็จะเปลี่ยนฝั่งประตูนะครับจากฝั่งนู้นกลายมาเป็นฝั่งนี้นะครับเพื่อที่มันจะได้หันไปทางเดียวกันเนาะแบบหันหน้าชนกันแล้วผมก็อุดแม่งเลยประตูฝั่งเนี้ยเนี่ยกูอุดไปทีเอ้ยเกือบอุดผิดแล้วผมก็ติดหลังคาไปเลยนี่ เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นผมก็ทำโรงอาหารหน้าห้องขังมันซะเลยนี่มันจะได้สวยงามแล้วผมก็เพิ่มในส่วนของฝักบัวนะครับมันจะได้เพียงพอต่อนักโทษของเราแล้วในที่สุดคุกของผมก็เสร็จแล้วแต่เป็นคุกเริ่มต้นนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าคุกข้างในของผมจะเป็นยังไงนี่นะครับอันนี้ก็คือเราเดินเข้ามาแล้วจะถึงห้องขังของเราเลยแล้วกันนี่มันก็จะรับได้ประมาณเท่าไหร่วะประมาณ30กว่าคนนะถ้าผมจำไม่ผิดแต่ก็ประมาณนี้นี่แหละหลังจากนั้นผมก็ไปจับโจรเข้าคุกมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับเพื่อที่เราจะได้ให้มันเต็มห้องขังของเรานะครับเฮ้ยแต่เราตอนนี้เราต้องการการ์ดเพิ่มนะครับผมก็เลยจ้างการ์ดมันเพิ่มมาสัก2ตัวมันเลยซะเลย3ดีกว่าแล้วผมก็ยัดคนเข้าคุกเรื่อยๆเลยนะครับโดยที่ผมไม่สนว่าหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเลยเดี๋ยวนักโทษมันจะเหิมเกิมเกินไปนะครับผมก็เลยสร้างห้องกล้องวงจรปิดมันซะเลยนี่แล้วผมก็ต้องติดพื้นด้วยนะครับโอเคติดเป็นทางเดินเรียบร้อย
แต่ แล้ว
หลังจากนั้นผมก็เอานักโทษเข้ามาในคุกของผมนะครับจนมีคนทั้งหมดอยู่36คนแล้วตอนนี้ แล้วในระหว่างนี้เราก็ฟาร์มตังยาวๆนะครับจนกว่าผมจะรวยเอาละครับตอนนี้ก็เป็นเวลา3ชั่วโมงแล้วนะครับแล้วผมก็มีตังค์อยู่12,000นะครับผมก็เลยตัดสินใจขายรถเดิมแม่งทิ้งเลยแล้วจากนั้นผมก็ซื้อรถตู้มาเลยจริงๆไม่ใช่รถตู้นะเป็นรถสว่างแล้วหลังจากนั้นผมก็ไปไล่จับโจรนะครับซึ่งมันก็ขี่มาพอดีดูนะครับความแรงของรถสวัสดผมก็คือแรงกว่าคันดำที่มันกำลังหนีผมอยู่ในตอนนี้นะไม่นานนะครับไอ้คันนี้มันก็จะโดนผมจับเข้าคุกนะเพราะว่าผมจี้ตูดมันมาตลอดเวลาเรียบร้อย
เอา ไม่
นี่โดนแล้วนะครับ ก็คือคุณสมบัติของรถสวัสดไม่ได้มีแค่นี้นะครับไม่ได้มีแค่ความแรงนะครับแต่เป็นการบรรจุคนตั้ง6คนดูนี่กูจับมาทีเดียวนี่ยัดเข้าหลังรถเลยยัดอีกคนนึงยัดเข้าไป เข้าไปซะอีกโจรไป นี่ครับทีเดียวเนี่ยมันจะมาขโมยโจรผมนะครับแต่ไม่ทันแล้วหลังจากนี้ผมก็เอาโจรมาเก็บไว้ที่คุกของผมแบบชิวๆนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันเดินออกคุกผมชิวอย่างเงี้ย
เป็นไง
อ๋อมันโดนปล่อยตัวแล้วนะครับดูนะครับนี่นะครับ0 วันนะครับก็คือโดนปล่อยตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับว่ามันเริ่มทยอยออกคุกของผมกันไปแล้วนะครับก็คือมันถูกปล่อยตัวแล้วนะครับซึ่งออกเยอะด้วยนะวันนี้ไอชิบหายไม่เป็นไรครับเพราะผมจับโจรชุดใหม่มาแล้วนี่เอามายัดคุกของผมใหม่เหมือนเดิมเลยแต่ว่าคนมันก็ยังไม่พอคุกอยู่ดีนะเพราะงั้นเดี๋ยวผมไปจับเพิ่มมานะครับเรียบร้อยได้เวลางั้นกับคุกแล้วแล้วจากนั้นผมก็ปล่อยนักโทษนะครับปล่อยเข้าคุกกูนี่แหละแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำชั้น2เพิ่มเพื่อที่เราจะได้ห้องขังเยอะขึ้นนะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็จะจ้างการ์ดเพิ่มอีก3คนนะครับแล้วก็จ้างคนทำความสะอาดเพิ่มอีกคนนึงนะครับเดี๋ยวเชฟมันน้อยใจผมก็เลยเพิ่มมันอีกคนนึงก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับคุก2ชั้นของผมนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในว่ามันเป็นยังไงนะครับจริงๆชั้นแรกมันก็เหมือนเดิมแหละไม่มีอะไรมากนอกจากบันไดที่เพิ่มขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูชั้น2เลยละกันชั้น2ผมก็เอ้ยเดี๋ยวนะมันมืดจังวะกูติดไฟแม่งเลย นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องขังนะครับว่ามันเป็นยังไงซึ่งมันก็เหมือนชั้นแรกแหละแต่ว่ามันก็ไม่เฟี้ยวกูเลยติดไฟเพิ่มนะมันจะได้ไม่มืดก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับชั้น2ผมเนี่ยเพิ่งเสร็จหลังจากที่ผมติดไฟเมื่อกี้เลยก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคุกของผมเนี่ยหลังจากนั้นผมก็ไปจับโจรเพิ่มนะครับมันจะได้เต็มคุกของผมที่เพิ่มเตียงมาเมื่อกี้สักทีนึงนี่ปล่อยไปทีละคนเลย3คนและ4คนและ5คนแล้วหลังจากนั้นผมก็ฟาร์มตังยาวๆนะเพราะว่าคนในคุกผมมันเยอะโคตรๆแล้วตอนนี้นะครับผมก็เจอปัญหาแล้วนะเพราะว่าคุกของผมนะมันรับได้ทั้งหมด72คนนะครับแต่ว่าตอนนี้มันเหลืออยู่67คนนะครับก็คือตอนนี้นะครับผมไปขนคนมาเพิ่มแล้วนะครับถ้าสังเกตนะครับตอนนี้ผมจับคนมาได้ครบ72คนแล้วนะครับถ้าสังเกตนักโทษคนนี้นะครับเขาจะอีก5วันถูกปล่อยตัวนะครับแล้วก็นักโทษคนนี้นะครับก็จะอีก4วันถูกปล่อยตัวนะครับแล้วมันก็หมุนเวียนกันอย่างนี้ตลอดนะครับผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีในส่วนของคนส่งนักโทษนะครับซึ่งเราจะต้องเสียเงิน 15,000 ในการปลดล็อกโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มปลดล็อกเลยนะครับซึ่งเราจะต้องรอ20นาทีนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะทำชั้น3รอเลยละกันในระหว่างนี้เนาะ ก็คือเดี๋ยวมันจะได้พื้นที่ในการใส่นักโทษเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งผมกะจะให้ใส่ได้100คนพอดีนะครับสำหรับคุกของผมในชั้น3นะโอเคก็เสร็จแล้วเอาละครับตอนนี้ก็เป็นเวลา6ชั่วโมงเกือบจะ7ชั่วโมงแล้วนะครับแล้วผมก็มีตังค์อยู่ทั้งหมด 41,000 นะครับแล้วสังเกตไหมครับว่าผมมีนักโทษทั้งหมด94คนก็คือถ้าเกิดผมเอานักโทษจากรถบัสคันนี้นะครับผมก็คิดว่าน่าจะครบ100คนพอดีนะครับใน95คนแล้วครับ96คนโอเค97 98 99และนี่ก็คือคนสุดท้ายของเราเนี่ยก็คือคนที่100เฮ้อเราก็ได้100คนในเวลา6ชั่วโมงเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์คุกคร่าวๆของผมที่สามารถรองรับนักโทษได้100คนคร่าวๆก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวผมจะเข้าไปเริ่มแรกเลยนะครับก็คือเข้ามาข้างในนะครับจะเป็นที่สาธารณะของพวกคนคุกนะส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนพวกนักกล้ามนะครับไอ้พวกขี้กล้ามทั้งหลายนะครับที่มันชอบออกกำลังกายนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้อง security room นะครับที่เราสร้างเอาไว้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูเนี่ยครับมีความกว้างขึ้นมานิดนึงเนาะจากเดิมทางนี้ก็จะเป็นทางเข้าโรงอาหารของเรานะครับตรงไปเลี้ยวซ้ายนิดหน่อยก็จะเจอห้องขังของเรานะครับในชั้นแรกก็จะมีห้องประมาณนี้ละกันเนาะโอเคเฮ้ยไอ้นี่ทำไรเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาขุดหลุมแล้วขี้เลยว่าตรงก็จะเป็นชั้น2นะครับชั้น2ก็จะเหมือนชั้นแรกเลยนะครับซึ่งโรงอาหารชั้น2ก็จะกว้างกว่าชั้นแรกนิดนึงนะครับแล้วส่วนของห้องขังนะครับก็จะมีจำนวนขนาดเท่าชั้นแรกเลยนะครับก็น่าจะรองรับได้ประมาณ72คนเนาะถ้ารวมจากชั้นแรกต่อมาผมก็จะพาไปดูชั้น3นะครับก็ขึ้นบันไดไปตรงนี้เลยก็คือชั้น3มาผมจะสร้างมาหรูกว่าปกตินิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นชั้นพิเศษเนาะ
และ เดิน ต่อมา
ตรงมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องออกกำลังกายนะเป็นลู่วิ่งนะครับเดินเข้ามาอีกก็จะเป็นห้องน้ำนี่กว้างจัดแต่ก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีห้องลับอยู่นะครับซึ่งเดินตรงเข้าไปก็จะเป็นห้อง security room จิ๋วนะครับแล้วก็เดินเข้ามาอีกก็จะเป็นห้องของเชฟนะแล้วในส่วนของข้างนอกนะครับผมก็จะเป็นตู้โทรศัพท์ทั้งหมดเลยซึ่งผมทำไว้ทั้งหมด3ชั้นมันจะได้พอต่อนักโทษทั้งหมดเลยและต่อจากนี้นะครับก็จะเป็นห้องขังที่แคบที่สุดในโลกนะครับที่ผมสร้างมานะครับแคบแต่ว่าก็อยู่ได้นะครับซึ่งมันก็ครบจำนวน100คนพอดีถ้ารวมทั้งหมด3ชั้นก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคุกของผมที่รองรับนักโทษทั้งหมด100คนนะครับแล้วหลังจากนี้ผมก็จะฟาร์มเงินไปเรื่อยๆจนเป็นเวลา 14 ชั่วโมง ตอนนี้ก็เป็นวันที่ 35 แล้วนะครับ ผมก็มีตังค์ทั้งหมด 230,767 บาทนะครับแต่ว่าตอนนี้นักโทษผมเหลืออยู่ 80 คนนะครับตอนนี้มันก็มีสิ่งที่มันท้าทายผมมากขึ้นนะเพราะว่าผมเพิ่งรู้นะครับว่าโจรที่ผมมี 100 คนมันเป็นโจรระดับกระโปงซึ่งถ้าเกิดผมอยากได้โจรระดับกลางนะครับผมจำเป็นที่จะต้องปลดล็อกก่อนนะครับซึ่งมันจะใช้ตังค์ทั้งหมด 50,000 บาทนะครับซึ่งมันเยอะมากๆแต่ว่าตอนนี้ผมมีตังค์อยู่ 203,000 เพราะงั้นไม่ใช่ปัญหาผมเว้ยผมก็เลยจะกดสตาร์ทมันซะเลยแต่ว่าผมจะต้องรอทั้งหมด 17 นาทีนะครับแต่ว่าในระหว่างนี้นะผมจะเอาตังค์ที่เหลืออัปเกรดคุกของผมให้มันใหญ่ขึ้นนะครับและสิ่งที่ผมกำลังจะสร้างต่อไปนี้นะครับว่าผมจะสร้างคุกยักษ์ออกมาเป็นแบบไหนนะครับจะสร้างออกมาได้หรือเปล่ารอติดตามเลยหลังจากนี้เอาแล้วครับก่อนที่ผมจะพาไปดูคุกใหม่นะครับคือผมจะบอกว่าเกมนี้มีในส่วนของพยาบาลด้วยนะครับแล้วการที่ผมจะได้พยาบาลเนี่ยผมก็ต้องปลดล็อกในส่วนของการแพทย์นะครับซึ่งมันจะใช้เงินทั้งหมด 17,500 นะครับแน่นอนนะครับว่ามันคือเศษตังค์ผมในตอนนี้ผมก็เลยกดสตาร์ทโดยไม่ลังเลเลยละกันนี่แล้วผมก็ต้องรอ 20 นาทีนะครับหลังจากนี้กูก็ตั้งคุกต่อเลยละกันเอาแล้วครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 19 ชั่วโมงแล้วนะครับถ้าสังเกตได้ก็คือเป็นวันที่ 49 เนาะก็คือตอนนี้ผมมีตังค์อยู่แค่ 2,500 นะครับเพราะว่าผมเอาไปถลุงคุกเรียบร้อยแล้วทุกคนยังจำได้ไหมครับว่าผมปลดล็อกนักโทษระดับกลางแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาจับให้ทุกคนได้ดูนะครับนี่นะครับผมก็จับมาแล้วนะครับก็คือนักโทษระดับ medium หรือก็คือระดับกลางนะครับก็คือผมจะจับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับให้ครบ 100 คนในคุกของผมนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวกูจับมันเข้ารถกูก่อนเลยแล้วถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่เอาระดับสูงนะครับคือผมอยากจะบอกว่าระดับสูงมันใช้ตังค์ 650,000 ซึ่งผมก็คำนวณดูแล้วนะครับว่าไม่มีทางแน่นอนที่ผมจะสามารถทำภายใน 24 ชั่วโมงได้แล้วในส่วนของรถส่งนักโทษนะครับเราจะต้องปลดล็อก quest ก่อนนะครับเพื่อที่เราจะได้ในส่วนของคนส่งนักโทษระดับกลางนะครับซึ่งเราจะต้องทำ quest จับนักโทษระดับกลาง 20 ตัวนะครับเราก็มาเริ่มกันเลยแล้วกัน ซึ่งตอนนี้ผมก็มีในรถอยู่ 2 ตัวแล้วนะครับแสดงว่าเรายังขาดอีก 4 ตัวนะครับเดี๋ยวเราจะต้องผ่านเลเซอร์นี้ไปเลยแล้วกันอันดับแรกจากนั้นเราก็ต้องไปกดสวิตช์นะครับเราจะได้ถอนไอเลเซอร์ 4 ตัวนี้ออกนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอถอนเลเซอร์แป๊บหนึ่งแล้วกันรอนานนิดนึงเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันทำนานไว้ทำไมโอเคเรียบร้อยนะครับโอเคหลังจากนี้เราก็เดินผ่านไปชิวๆเลยนะครับสิ่งที่เราต้องทำนะครับเราก็ต้องผ่านไอเลเซอร์ 2 อันนี้นะครับเพื่อที่เราจะต้องไปกดเจ้าสวิตช์ตัวนี้นะครับเพื่อเปิดประตูบานเมื่อกี้แล้วมันก็นานเหมือนเดิมนะครับกูก็ไม่ชอบเหมือนกันผมพูดตรงๆ เรียบร้อยโอเค เราก็แค่ปากัวเหมือนเดิมนะครับจากนั้นก็เลี้ยวซ้ายเข้าประตูไปเลยเฮ้ยเราก็กระโดดหลบเลเซอร์นะครับมันมาไวมากๆนะครับแต่ว่าเราก็หลบได้นะเพราะเราตัวตึงปากัวนะครับล้อเล่นนะครับเนี่ยกูเพิ่งเสียเลือดเลยชิบหายแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับแหล่งเก็บนักโทษระดับกลางนะครับเดี๋ยวผมจิ้มไปสักตัวหนึ่งเลยละกันนี่ผมได้มาแล้วและหลังจากนั้นผมก็ต้องเดินผ่านเลเซอร์ตรงนี้ไปนะครับนี่กระโดด เฮ้ยหลบก่อน นั่นแหละแล้วจากนั้นเราก็ต้องกดสวิตช์ตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อที่เราจะต้องเอาไปเปิดประตูนะครับซึ่งเราจะเอาแต่ละตัวนี้แม่งนานชิบหายนะครับโอเคนี่นะครับเราก็มาถึงรถสวาทของเราแล้ว ฮ่า แล้วหลังจากนั้นผมก็ยัดแม่งเข้ารถไปเลยแล้วผมก็ทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับจนครบนักโทษคนที่6จากนั้นผมก็ปล่อยนักโทษระดับกระโปกของเราออกไปให้หมดเลยนะครับเพื่อที่เราจะได้เอานักโทษระดับกลางของเรามาใส่นะครับนี่ผมจะปล่อยให้ดูเลยนะครับนี่กูจะปล่อยให้หมดนี่ตัวสุดท้ายมึงออกไปซะตอนนี้ก็ไม่น่าจะเหลือนักโทษกระโปกแล้วนะครับ เรียบร้อยน่าจะหมดแล้วโอเคตอนนี้เราก็จะมีนักโทษอยู่ทั้งหมด 31 คนนะครับที่เป็นนักโทษระดับกลางในคุกของเรานะครับเพื่อที่เราจะให้นักโทษในคุกของเราครบ100 คนนะครับผมก็ต้องมาเอาตัวเมเดียมอย่างนี้อีกแล้วนะครับและแน่นอนว่ามันจะต้องเสียเวลามากแน่นอนแต่ว่าผมจะใช้คาถาเคลื่อนย้ายในพริบตา ผมก็มาถึงแล้วนะครับแก๊งนักโทษระดับกลางนะครับที่มันกำลังจะโดนผมจับไป100ตัวนะครับมันจะโดนผมจับในนี้แน่นอนและผมก็จะเอาไว้ที่รถของผมเหมือนเดิมนะครับให้มันครบ6ตัวนะครับซึ่งตอนนี้มันก็ขาดอีกตัวนึงนะครับเดี๋ยวผมไปจิกมาแป๊บนึงเรียบร้อยตัวที่6จากนั้นผมก็มาปล่อยไว้ที่คุกของผมเลยนะครับนี่ครับตัวที่1ตัวที่2นะครับแล้วก็ตัวที่3นะครับตัวที่4ตัวที่5ตัวที่6นะครับแล้วก็ตัวที่7เอาเฮียหมดและตอนนี้นักโทษของผมก็ใกล้จะครบ100คนแล้วนะครับและนี่ก็คือคุกของผมนะครับซึ่งผมก็จะเอานักโทษที่ผมเพิ่งจับนะครับมาปล่อยไว้ที่นี่นะครับซึ่งเป็นคุกที่ผมเพิ่งสร้างมาในเวลา20ชั่วโมงนะและนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆของคุกผมนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นช่วงด้านหน้าของคุกแล้วกันเอาล่ะเดี๋ยวผมจะปล่อยนักโทษให้มันครบ100คนเลยละกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูเลยนะว่าตอนนี้นักโทษของผมทุกคนคือระดับกลางหมดนี่นะครับผมจะปล่อยแล้วนะครับคนที่98นะครับและนี่ก็คือคนที่99และคนสุดท้ายก็คือคนที่100พอดี
อ่าฮะเป็นไง
เท่ากับว่าคลิปนี้ผมได้ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะพามาทัวร์คุกของผมนะว่าคุกของผมเป็นยังไงส่วนของด้านหน้านะครับก็จะมีทางเข้าของห้องแจ้งเรื่องนะครับใช่ไหม
ใน
reception นี่แปลว่าจริงๆมันแปลว่าแผนกต้อนรับนะครับเดินเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นที่เยี่ยมนักโทษของเรานะครับซึ่งมันคุยอะไรกันก็ไม่รู้นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นออฟฟิศของตำรวจนะครับซึ่งจะมีโต๊ะสนุกด้วยนะครับผมก็ตั้งเอาไว้เฟี้ยวๆอย่างนี้นี่แหละครับแล้วข้างในตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำของตำรวจซึ่งจะมีกล่องพยาบาลด้วยโอเคครับเดี๋ยวผมจะพามาดูอีกฝั่งหนึ่งของด้านหน้าแล้วกันเนาะก็จะเป็นฝั่งของนักโทษเลยตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของทางเดินนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูห้องนี้ก่อนละกันนี่นะครับโอเคห้องนี้ก็จะเป็นห้องออกกำลังกายของนักโทษนะครับก็จะมีลู่วิ่งเยอะเป็นพิเศษนะครับแล้วถ้าเกิดเดินขึ้นมานะครับก็จะเป็นห้องเหมือนจะเป็นห้องโยคะหรือเปล่าถ้าเกิดเดินมานิดนึงนะครับก็จะเป็นในส่วนของด่านฟ้าแล้วนะครับนี่นะครับด่านฟ้าของชั้น2นี่เองนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นโรงอาหารที่ผมสร้างไว้ติดกับห้องออกกำลังกายนะครับดูดิความกว้างของมันซึ่งผมทำเอาไว้กว้างมากๆนะครับที่สามารถรองรับนักโทษได้100คนนะครับในส่วนของโรงอาหารก็จะมี2ชั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูชั้นบนละกันว่าโรงอาหารชั้นบนเป็นยังไงนะครับนี่นะครับโรงอาหารก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องของเชฟเฮ้ยเดี๋ยวนะ
อะไรวะ ตรง ถ้า
โอ้ช่างมันละกันนะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องของเชฟที่ผมสร้างมาไว้เพื่อเชฟโดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งมันกว้างมากๆ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูนะครับว่าคุกของผมมันเป็นยังไงนะครับ และนี่ก็คือทางเข้าคุกของผมนะครับ แต่ว่าผมยังไม่เข้านะเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนนะครับว่าโรงอาบน้ำของผมมันอยู่ตรงไหนนะครับ นี่นะครับประตูฝั่งขวาตรงนี้เลยนะครับ ก็คือโรงอาบน้ำของผมเองนะครับ นี่นะครับโรงอาบน้ำที่กว้างมากๆนะครับสำหรับคุกของผมที่รองรับ 100 คนนะครับเดินออกมานะครับ ขึ้นบันไดไปก็จะเป็นชั้น 3 ในส่วนของโทรศัพท์เนาะโอเคครับหลังจากนี้ก็จะเป็นคุกยักษ์ของเรานะครับที่รองรับ 100 เตียง หรือก็คือ 100 นักโทษที่อยู่ในนี้นะครับผมนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนักโทษนะครับห้องหนึ่งจะบรรจุได้แค่2คนนะครับซึ่งผมก็ทำไว้ทั้งหมด 3 ชั้นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูชั้น 3 นะครับนี่นะครับเผื่อใครไม่เชื่อตอนนี้นะครับก็มีห้องลับของผมนะครับที่ผมนั้นซ่อนเอาไว้นะครับเอาไอ้เหี้ยนี่มันเปิดเฉยเอาเฮ้ยในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องพยาบาลที่ผมได้สร้างแอบเอาไว้นะครับบรรยากาศรอบๆของโรงพยาบาลจิ๋วของผมก็ประมาณนี้นะครับนี่นะครับซึ่งถ้าเดินออกมานะครับฝั่งซ้ายก็จะมีบันไดที่ผมสร้างแอบเอาไว้ตรงนี้นะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้แอบหรอกครับแต่มันจะเป็นทางขึ้นด่านฟ้านะนี่ก็เป็นด่านฟ้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่จริงๆแล้วมันยังไม่หมดแค่นี้นะครับตรงฝั่งซ้ายของผมนะครับมันก็จะมีห้องเหมือนจะเป็นห้องสอบปากคำของผมเลยละกันนะครับอาจจะมืดหน่อยแต่ก็ผมทำให้มันดูน่ากลัวไงประเด็นและในส่วนของตรงนี้นะครับก็เป็นห้องสุดท้ายนะครับก็คือห้องทำงานของตำรวจนั่นเองก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเจอกัน